เบื้องบาทนาง เห็นโสภา ลักนาทั่วสรพา ถึงชีพจะไหว้วางให้ได้เห็นนางก็ทำให้สู่สวรรค์
ค่ะก่อนที่จะถึงช่วงเวลาระทึกใจนะคะวันนี้นะคะ งานของขวัญปีใหม่ของเรานะคะไอดีเวลนะคะทองอีกสามรางวัลแล้วก็เอาให้ระทึกกว่านี้
เอาเลยนะ
พี่เอาเลยเดี๋ยว
คุณพี่สมปองทวีหารได้สองปีซ้อน
ปีที่สองแล้วนะคะเขาบอกว่าปีที่สามนี้ห้าม
คุณเอี้ยง อันน้องเอี้ยงเก็บไว้
อ้าวทองคำ
ทองอยู่ไหน
ทองคำเอาเอาอันนี้ไปก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเอาเอากระดาษไปก่อน
เอาแต่ชื่อไปก่อนได้ไหม อ๋อ
มอบเลย ออกไปแล้วนะคะหนึ่งรางวัล
ขอแสดงความ หนึ่งหนึ่งรางวัลนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องโหน่งนะคะ
ขอแสดงความยินดีน้องโหน่งนะคะ
อยู่ไหมคะไม่อยู่ใช่ไหมคะหนึ่งค่ะ
ปีที่สองแล้วนะ
หนึ่งค่ะแล้วก็จะโอ้ยบานเย็นมาแล้ว
คุณบานเย็นนี่โชคดีอีกแล้วนะคะ
ทุกปีเลยนะคะ
โอ้ยโชคดีจริงๆ
นามสกุลนี้นี่ช่างดีเหลือเกินใช่ไหมเนี่ย
เอาเอาหนู
บานเย็น
รับอันนี้
ถ่ายรูปอีกแล้ว
ไม่ใช่
ขอแสดงความยินดี รางวัลชมเชยนะคะสี่คนก็กุล่า แล้วก็มีมีอ่าสากับ
มาแต่หัวค่ำ
แต่งชุดสีทองจะมาเอาทองแต่เสียใจด้วยนะคะ
อ่า
คงไม่ได้ละค่ะวันนี้ เอาสายสะพายให้กับ
อ่าคุณหมอเอกมอบรางวัล
เอาเอาใส่สายสะพายก่อนไหมคะใส่สายสะพายก่อน
เอาสายสะพายก่อน
อ่ามีสายสะพายด้วยนะคะ ให้ทำท่าเหมือนนางสาวไทยด้วยนะคะ หรือมิสด้วยนะคะ
โอ้ทำท่าแบบ ทำท่าแบบกรี๊ดด้วยค่ะ หมอเอกสายสะพาย
เอาแขนขึ้นมาแขนขึ้นมาย่อตัวนะคะย่อตัวเวลารับสายสะพายนะคะสวมมงกุฎด้วยนะคะ มงกุฎ
จริงนะคะสวยจริงๆอ่าแล้วก็มอบ
โอ้ สวยงามสวยงาม อ่าแล้วก็มีผ้าห่มนะคะผ้าห่ม
อันนี้ผ้าห่มด้วยนะคะผ้าห่มด้วย
ค่ะผ้าห่ม ผ้าห่มเป็น
โอ้ได้รางวัลเยอะแยะเลยบ้านพร้อมที่ดิน
เป็นบ้านพร้อมที่ดินเนาะ
บ้านพร้อมที่ดินแถมผ้าห่ม
ได้ฮีเตอร์ด้วยบ้านพร้อมที่ดินและหนี้สิน
และนี่สิ
นะคะ ถ้าทางอย่างนี้เป็นของเป็นไปตาม
เป็นไปตามที่คาดหมายเลยตามโผออกมาเลยนะคะ
เป็นไปตามโผ ท่านได้รับท่านได้รับเสียงนะคะ
นะที่ดิน อ่ะพี่แบงค์
ให้ให้คุณหมอเลยค่ะ
ให้คุณหมอเอกมอบเลยนะคะคนนี้หล่อ หล่อรองจากท่านผอนะคะ
เออรู้สึก รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ
เดี๋ยวจะเพิ่งไปนะจะสัมภาษณ์ก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
อ่า อ่ารางวัลผ้าห่มด้วย
ท่านจะได้รางวัลรถยนต์บ้านพร้อมหนี้สินแล้วก็
พร้อมค่ะ
ความอบอุ่นนะคะฮีเตอร์
ฮีเตอร์นะคะ
อ่านะคะ
อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนดีไหม
อ่ะ เชิญ
คุณคุณ
เชิญค่ะค่ะขอขอบ
รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามา บางคนก็เรียกแรกเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าแรกเก้เพลงนี้เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามา เชื่อเนาะ ทำอย่างนั้นนั้นมันไม่ดีดูกันละสองทีก็พอก็พอ ดูแล้วก็มานั่งหัวเราะสองทีไม่พอไม่ต้องขอเบิ้ล เพราะฉันก็นั่งกันอยู่เพลินๆพี่แจ็คก็นั่งกันอยู่เพลินๆถ้าใครอยากเบิ้ลเอาขอมือหน่อย ไม่มีเลย
เอาปล่อยให้เขาดูหน่อยเอาส่งหน่อยส่งหน่อย
อยู่ของความสำคัญเน่ไอ้นี่แม่สาวขอนแก่น กลางใหญ่ จังแบนแบน และในแย่กินหางแตน My name is Missus Nian. My name is Missus Nian. เรียนยังพอมีแฟนไออยากบอกคุณแทนว่าเป็นแฟนอยากเป็นไม้ที่อยากเป็นไม้เดียวอยู่ ผู้คนนี้อยากเป็นไม้เดียวอยู่ มาเป็นเสียงได้พี่ตอม My name is Missus
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.
I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need 'em again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind. All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. Oh.
I've been watching, but the stars refuse to shine. I've been searching, but I just don't see the signs. I know that it's out there. There's gotta be something for my soul somewhere.
I've been looking for someone to shed some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction.